สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนลนะจ๊ะ ตัวแตกอีกแล้วนะคะ FC มาซื้อกับข้าวนะคะ ไปทำกับข้าวกัน วันนี้พี่นัทอยู่ที่กกตูมนะคะ FC ทุกคนเนาะนะคะ อยู่ที่กกตูมจ้ะนะคะ กำลังจะขับรถนะคะ กลับบ้านนะคะ FC เนาะ พี่นัทจะถ่ายคลิปนะคะ ให้ FC ดูว่า วันนี้ตื่นสายนะคะ FC บาตรเบิดไม่ได้ใส่นะคะ วันนี้ตื่นสาย เหนื่อยมาก เมื่อวานหนูเหนื่อยมากนะคะ FC ไม่รู้หนูไปทำอะไรมานะคะ FC หนูไม่เคยนอนตื่นสายขนาดนี้นะคะ FC แล้วก็มันล้าๆเนาะนะคะ มันล้าๆ แขนก็ยังเขียวอยู่นะคะ FC เนาะ ด้วยจาก <laughs> อย่าไปรู้เลยเพราะอะไรนะคะ FC นะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็พา FC มาดูว่าเนี่ยแหละค่ะ ชีวิตนะคะของพี่นัทนะคะ ที่ดำเนินอยู่ที่นี่เนาะนะคะ FC เนาะ ถ้าจะซื้อกับข้าว ถ้าตอนนั้นยังไม่มีรถก็ต้องมาซื้อกับข้าวนะคะ FC ที่กกตูมนะคะ มาซื้อกับข้าวที่กกตูม แล้วก็ขับสามล้อนะคะ FC เราไม่ได้มาพร่ำพบทนะคะ FC กับเรื่องเก่าๆเนาะ แต่เราอยากจะให้ FC ทุกคนรู้นะคะ แล้วก็จดจำนะคะ FC ที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือจะให้จดจำเรื่องราวนะคะ ในมุมที่เราอยู่ที่นี่มาเนาะนะคะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ พี่นัทก็ไม่นะคะ ก็ไปอยู่ขอนแก่นแล้วเนาะนะคะ พี่นัทก็จะเก็บไว้เป็นความทรงจำในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ FC ด้วยการทำคลิปนะคะ FC เนาะนะคะ ย้อนรอยนะคะ ย้อนรอยชีวิตเมื่อก่อนนี้นะคะ FC เนาะนะคะ ว่าใช้ชีวิตยังไง ดำเนินชีวิตยังไงนะคะ 2 ปีนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ พี่นัทก็ดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยแหละค่ะนะคะ มีบางมุมนะคะ FC ก็ไม่รู้เนาะนะคะ บางมุมก็รู้ เราก็เอามุมที่ FC ไม่ค่อยได้เห็นก็คือเนี่ยค่ะ เราจะขับสามล้อ ว่าจะขับสามล้อมาแล้ว กลัวไฟฟ้ารถไฟฟ้ามันไม่ได้ชาร์จไว้นะคะ ขับสามล้อมาซื้อของเนาะนะคะ ก็ไม่ได้นี่นะคะ ไม่ได้ชาร์จแบต เราก็ไม่ได้เอาไอ้นี่มานะคะ เราก็เลยไม่เอารถไฟฟ้ามา เอารถใหญ่มานะคะ เราก็ขี่สามล้อเราค่ะ FC ชมนกชมไม้นะคะ ถ้าขี่สามล้อมานะ FC ข้างนอกเนี่ย ถ้าผ่านตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะ ที่มันจะเป็นป่าไม้หน่อยเนาะ มันจะหอมดอกของกล้วยไม้ป่า ดอกของดอกไม้ป่านะคะ FC มันจะหอมมาก ช่วงเนี้ยนะคะ FC เดี๋ยวผ่านไปข้างหน้าที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ย ก็ เนี่ยแหละ หนูชอบเก็บเกี่ยวนะคะ ชอบบรรยากาศนะคะ FC เนาะ อย่างนี้มากกว่านะคะ FC แต่ในเมื่อวันหนึ่งนะคะ FC มันถึงเวลาแล้วมันถึงวาระมันนะคะ FC แล้วก็เนี่ยค่ะ เนี่ยช่วงเนี้ย FC ตรงเนี้ยแถวเนี้ยนะคะ ดอกไม้ป่ามันจะหอมมาก ไม่รู้ดอกอะไรเนาะนะคะ เราก็จะเก็บเกี่ยวนะคะ ความสุขนะคะ ความทุกข์นะ ก็ทิ้งมันไว้แล้วก็ฝังมันไว้ที่นี่นะคะ FC เนาะ ขอก้าวนะคะ ต่อไปดำเนินชีวิตนะคะ ของพี่นัทกับพี่เพชรต่อไปนะคะ FC เหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่นะคะ FC ทั้งหมดนะคะ FC เนาะ ช่วงนี้ทำไม FC ถามพี่นัทกับพี่เพชรนะคะ ไม่ทำไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เราอยู่ช่วงที่วุ่นวายนะคะ กับการเก็บบ้านนะคะ ทั้งหลังเนาะนะคะ FC เดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่นะคะ ถ้าไลฟ์สดอ่ะมันก็จะไม่มีเวลาทำ เราก็อยากนั่งคุยให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงนี้ก็ของดไลฟ์สด ฝาก FC ทุกคนดูคลิปให้พี่นัทด้วยนะคะเนาะ ฝากดูคลิปให้หนูหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราจะมาดูกันสิในวันที่องค์พ่อปู่นะคะ ไม่อยู่แล้วนะคะ ข้างหน้าบ้านนะคะ ขออนุญาตถ่ายเด้อนะคะ มันคงไม่มีประเด็นและปัญหาเนาะ เราอยากถ่ายเก็บถ่ายสิ่งดีๆไว้นะคะ เป็นบันทึกเหมือนเมื่อวานเนี่ยแหละค่ะนะคะ นี่นะคะ FC ป้ายนี้จ้ะนะคะ ป้ายนี่แหละค่ะ ที่ทุกคนนะคะ FC มากกอกนี่ก็ต้องถ่ายนะคะ ให้รู้ว่าถึงกกอกแล้วนะ นี่นะคะ บ้านป้ายกกอกนะคะ FC เนาะนะคะ ทุกคนต้องมาจุดเช็คอินตรงนี้นะคะ FC เนาะนะคะ มาจุดเช็คอินตรงนี้ตลอดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็ออกมานะคะ นี่ก็ชาวบ้านก็ทำปกติเหมือนเดิมนะคะ เช้ามาก็ไปนาไปกรีดยางนะคะ ดึกๆมาไปกรีดยางเหมือนเดิม นี่เมื่อก่อนเราขับรถผ่านเราจะเห็นวิวนะคะ FC เดี๋ยว นี่จอดตรงนี้ก่อนเด้อนะคะ FC ทุกคนเด้อ เดี๋ยวจะพา นี่ ไม่ไปดีกว่าเนาะ เนี่ยท้องนาข้างหลังเนี่ยนะคะ FC เดี๋ยวไปเข้าที่เพิ่นนะคะ ท้องนาข้างหลังเนี่ยนะคะ FC เป็นที่วิ่งเล่นพี่โถพี่นิกกี้นะคะ การสนุกสนานนะคะ เมื่อก่อนนี้เนาะบรรยากาศก็คือ แถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยยูทูบเบอร์เดินไปเดินมานะคะ เป็นพี่ๆน้องๆของเราเมื่อก่อนนี้นะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ลืมมันไปนะคะ FC เนาะนะคะ เห็นเดินกัน แต่ทุกวันนี้เงียบนะคะ วันนี้เงียบกริบนะคะ มีใครมีอาจมีหลงเหลืออยู่ก็คือใครบ้างเนาะนะคะ เมื่อกี้ไปเนาะเห็นพี่ต่อนะคะ ที่ไม่ได้ไปอยู่คนเดียวเนาะ นี่วันที่ไม่มีองค์พ่อปู่แล้วค่ะ FC เงียบถ่ายได้เนาะนะคะ เพราะไม่มีแล้วค่ะ นี่นะคะ ปกติองค์พ่อปู่จะตั้งเด่นเป็นตระหง่านอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มีแล้วนะคะ FC เนาะ นี่เหลือแต่พี่ต่อนะคะ ทักทายพี่ต่อ พี่ต่อสวัสดี ทำไมไม่ไปกับเขาเหรอ ทำไมไม่ไปกับเขาล่ะ
ไป เดี๋ยวตามไป มาเก็บของเฉย
อ๋อ แล้วไป นึกว่าอยู่คนเดียว
อยู่
นี่
ไปนู่นแหละ ไปหมดนะ
เหรอ ยูทูบเบอร์คนสุดท้ายเหมือนเดิมที่จะออกจากกกอก เป็นไงมั่งพี่ต่อ ปู่ไม่อยู่แล้ว มันใจหายเนาะ 2 ปีเนาะ เป็นไงมั่งอะ
ก็เราคิดว่าปู่ไปอยู่ในที่ที่เหมาะที่ควรแล้วล่ะ
เออ ใช่ เนาะ
เพราะว่าถ้าอยู่ตรงโน้นเราก็
เราก็สบายใจเนาะ
นำความเจริญไปทางโน้นแหละ
โอเคเนาะ อย่าไปพูดถึงเขาเลยแต่เนาะ เราก็ฝากเป็นกำลังใจพี่ๆ ทุกคนเด้อ
ครับ
เนาะ ฝากเป็นกำลังใจทุกคนแหละ หนูยังเหมือนเดิม เออ
แล้วจะแวะไปเยี่ยมมั่งไหม เยี่ยม
ได้ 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 แวะไปเยี่ยมหนูมั่งก็ได้ โอเค เดี๋ยวถ้าหนูไปนู่น เดี๋ยวหนูจะแวะไปเยี่ยม ตอนนี้หนูยุ่งกับย้ายบ้านเหมือนกันพี่ต่อ
ย้ายบ้านเนาะ
ใช่ ย้ายบ้าน ใช่ ย้ายไปขอนแก่น โอ้โห พี่ต่อ น่าจะอีกสักประมาณเดือนกว่าๆ ถึงจะเสร็จ ย้ายบ้านนะพี่ต่อ
เอา เดินทางปลอดภัย
ครับ ขอบคุณนะคะพี่ต่อ บ๊ายบาย อ่ะ นะคะ นี่นะคะ FC องค์ปู่ไม่อยู่แล้วเนาะนะคะ แล้วก็พี่ต่อ เดี๋ยวพี่ต่อก็จะไปนะคะ จำปาดงอีกนะคะ FC เนาะ นะคะ เราไม่ได้มา พี่นัทไม่ได้มาหิวแสง หรือไม่ได้มาอยากจะนู่นนี่นั่นอะไรนะคะ อย่าเอาคลิปนี้มาเป็นประเด็น คนเราค่ะนะคะ คุยกันยามอยู่ดีกว่าคุยกันยามตายนะคะ FC เนาะนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ กลับบ้านก่อนเด้อนะคะ ตำนานของกกอก